สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามชมช่องสวนสบายๆอยู่ในขณะนี้นะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 21 พฤศจิกายน 2563 ครับ พอเป็นวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยผมก็ได้มีเวลามาเยี่ยมชม สวนสบายๆซึ่งเป็นสวนของผมเองครับ ในสวนแห่งนี้ก็ เป็นรูปแบบไร่นาสวนผสมครับ มีหลากหลายอย่างทีเดียวครับที่ปลูกไว้ ในสวนสบายๆแห่งนี้ครับ ที่เห็นได้ ชัดเจนตอนนี้ก็คือ ไผ่กิมซุงครับ ปลูกไว้ก็ เข้าปีที่ 4 ปีนี้แล้วครับ ให้ผลผลิตมา 2-3 ปีแล้วครับ หรือเข้าปีที่ 5อุ้ยไม่แน่ใจแล้วครับเพื่อนๆ <laughs> บางส่วนก็ ปลูก ไม้ป่าครับ มีสักทองบนคันนา มีมะค่าโมงบนคันนา มีทุเรียนครับ บนคันนาเหมือนกัน บางพื้นที่นะครับบางโซนก็ เป็น สระน้ำครับ สระน้ำ3ลูกด้วยกันนะครับ ไล่เรียงระดับมาตั้งแต่โซนที่ สูง กลางและก็ สระนี้ก็ต่ำสุดครับ น้ำก็ สะอาด ใส ใสผสมขุ่นนั่นแหละครับ <laughs> หลังฤดูการเก็บเกี่ยวผ่านไปก็ปริมาณน้ำยังคง มีมากพอสมควรครับ ในสระน้ำทั้ง3ลูกนี่ก็ เลี้ยงปลา หลากหลายชนิดทีเดียวครับเพื่อนๆมีทั้งสวาย ปลาดุกบิ๊กอุยปลาดุกยักษ์ ปลานิล ปลาช่อน และก็ปลาตามธรรมชาติอีกมากมายทีเดียวครับเพื่อนๆ วันนี้ได้เข้ามาในสวนสบายๆก็ อากาศเย็นสดชื่นทีเดียวครับ ยืนอยู่ใต้ ร่มไผ่ครับ เย็นสบาย ลมพัดเอื่อยๆ หายใจนี่ สดชื่นทีเดียวครับ <laughs> <laughs> เย็นจริงๆครับ ถึงแม้ว่าแสงแดดจะจ้าทีเดียวครับในช่วงนี้ แดดร้อนครับถ้ายืนกลางแดด แต่ถ้ายืนใต้ กอไผ่กิมซุงเนี่ย เย็นสบายสดชื่นทีเดียวครับ วันนี้ผมมาดูปลานิลที่ผมปล่อยไว้ ในแปลงนาข้าวหลังจากที่เก็บเกี่ยวข้าวไปแล้วเหลือแต่ตอซังกับเศษฟางข้าวนะครับ ก็ปล่อยน้ำเข้ามา แล้วก็ปล่อยปลานิลไปประมาณ800ตัวครับเพื่อนๆ ถึงตอนนี้เนี่ยผมว่าคงจะเหลือปลานิลไม่ถึง800ตัวแล้วครับ เพราะเมื่อเช้าที่เข้ามาเนี่ย นกครับเพื่อนๆ <laughs> นกที่มันปากยาวๆครับ มันหากินปลาตามท้องไร่ท้องนา มันมาอยู่ที่สวนสบายๆเยอะแยะเลยครับ โอ้ยเสียดายผมไม่ได้ถ่ายให้เพื่อนๆได้รับชม นี่แหละครับมันมาหากินปลาอยู่แถว <laughs> หนองสระแล้วก็ นาข้าวที่ผมปล่อยปลานิลไว้ โอ้มากันไม่ใช่ตัวเดียวนะครับมากันเป็นฝูงเลยครับ ก็เลยชักไม่มั่นใจแล้วครับว่ามันจะเหลือปลามากน้อยขนาดไหน แต่ไม่เป็นไรครับ ก็ปล่อยให้มันกินไปบ้าง เราเอาเท่าที่มันเหลือก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆวันนี้ผมถือ หัวอาหารปลานิลมาด้วยนะครับถือมากิโลนึง จะให้มันหากินตามธรรมชาติก็ แม่สงสารมันครับ <laughs> และก็อยากให้มันโต เร็วๆด้วยครับ <laughs> จะได้ทันใจเพื่อนๆ <laughs> แต่เรื่องแบบนี้ต้อง ค่อยๆใจเย็นๆนะครับ ค่อยๆเลี้ยงค่อยๆดูแลรักษามันไปเดี๋ยวมันก็โตครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆครับ ว่าปลานิลมันสนุกสนานแค่ไหนนะครับกับการ อยู่ในน้ำที่ ปล่อยเลี้ยงในนาข้าวหลังจากเก็บเกี่ยวข้าวเรียบร้อยแล้วไปกันเลยครับเพื่อนๆ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาหัวอาหารไปด้วย <laughs> นี่ มือหนึ่งถือกล้องมือหนึ่งถือหัวอาหาร มาดูกันครับว่า โอ้ยเดี๋ยวเลือกทำเลก่อน <laughs> ต้องมีทำเลด้วยครับเพื่อนๆ ตรงนี้ละ ลองดูสักนิดนึง โอ้ โรยหัวหารไปนี่เงียบเลยครับเพื่อนๆ หรือว่ามันยังไม่คุ้น หืม <laughs> รู้สึกจะมาแล้วครับเพื่อนๆมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว เห็นมันตอดไหมครับเพื่อนๆ เห็นมันตอดไหมครับ ผมว่าน่าจะเห็นนะครับ วิ่งมาแล้วครับ นี่เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว หรือหัวหารผมซื้อ ขนาดใหญ่ไป เริ่มมาเยอะขึ้นแล้วครับเพื่อนๆนี่ <laughs> โอ้มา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  มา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  โอ้ โอเคครับเพื่อนๆผ่านไป2 สัปดาห์แล้วครับปล่อยปลานิลในนาข้าวครับ ปริมาณที่สังเกตเห็นได้นะครับ ที่ผมปล่อยไปเนี่ยผมคำนวณไว้ที่ตารางเมตรละประมาณ20ตัวนะครับ เฮ้ยตารางวา เพราะที่นาแปลงนี้เนี่ย 50 ตารางวา ปล่อยปลานิลไป 800 ตัว ถ้าสมมุติว่าตอนนี้มันโดน นก กินไปแล้วสัก 300 ตัว <laughs> ก็จะเหลือปลานิลอยู่ประมาณ 500 ตัว ผมตีอย่างต่ำนะครับ ถ้าเหลือ 500 ตัว 50 ตารางวา ก็คือตารางวาละ 10 ตัว ค่าเฉลี่ยของมันนะครับ ก็ดีเหมือนกันครับ จะได้ไม่แน่น เพื่อนๆคงสังเกตเห็นฟางข้าวนะครับ ฟางข้าวบางส่วนเนี่ย ยุบตัวจมน้ำไปหมดแล้วครับ แต่ก็เหลืออีกบางส่วนนะครับที่มันกองไว้หนาหน่อย ก็ยังไม่ ยุบตัว เดี๋ยวอีกไม่นานครับ พอด้านล่างมันเน่าเปื่อย เป็นอาหารของปลา นิลที่เราเลี้ยงไว้ ส่วนข้างบนมันก็ยุบลงไปเรื่อยๆครับเพื่อนๆ โอ้โซนด้าน ไกลๆก็ได้ยินเสียงอยู่ครับ นี่เป็นหัวอาหารปลานิลนะครับผมซื้อมา ใส่ ภาชนะมาใส่ถ้วยมานะครับประมาณ1 กิโล คงใส่ไม่หมดแล้วครับ สร้างความคุ้นเคยให้กับปลานิลก่อน เพราะเท่าที่ผ่านมาในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาสัปดาห์เศษๆนะครับตั้งแต่เลี้ยงเนี่ย ผมไม่เคยเลี้ยงด้วยหัวอาหารเลยนะครับ กะไว้ว่าให้มันหากินตามธรรมชาติ แต่วันนี้ อยากเห็นปริมาณปลาครับก็เลย นำหัวอาหารมา เพื่อที่จะ สำรวจดูว่ามันมีมากน้อยขนาดไหนนะครับ แต่เท่าสังเกตดู ความเคลื่อนไหวของ ผิวน้ำนะครับ ที่ ปลามันบ้วนน้ำนะครับมีอยู่ทั่วบริเวณเลยครับ นั่นก็แสดงได้ว่า ปลามัน อยู่กระจายตาม พื้นที่ ทั่วทุกพื้นที่นาข้าวเลยครับ เพื่อนๆได้ยินเสียงอะไรไหมครับ เสียงนี้นี่คือเสียงงูครับ งูมันกินกบครับ แล้วกบ หรือเขียดมันก็ร้องครับ อยู่ไสล่ะ <laughs> เป็นตาย่านแท้ <laughs> เฮ้ยอยู่ใกล้ๆนี่แหละครับแต่ไม่รู้ตรงไหนครับเพื่อนๆ งูมันกินกบครับ แล้วกบมันก็ร้องเสียงแบบนี้แหละครับ แต่ผมคงไม่ไปหานะครับว่างูมันอยู่ตรงไหน <laughs> ปล่อยมันไปครับเพื่อนๆ <laughs> ก็ตามท้องไร่ท้องนาก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ สัตว์สามารถอยู่ได้เกือบทุกประเภทเลยครับ ไม่มีขอบเขตรั้ว ก็หากินตามห่วงโซ่อาหารของมันไปนะครับ งูก็กินกบ <laughs> แต่ผมไม่กินงูครับ <laughs> ผมยาน <laughs> อุ้ยอยู่ตรงไหนเนาะ สุดยอดเลยครับพาเพื่อนๆมาสำรวจดูนะครับวันนี้ ความเจริญเติบโตความคืบหน้าของการเลี้ยงปลานิล ยังได้ยินเสียงกบเสียงเขียดร้องอยู่เลยครับ โดนงูคาบแน่นอนครับแบบนี้ <laughs> เพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับสวนสบายสบาย และก็ ในช่องความคิดเห็นนะครับถ้าเกิดมีความคิดเห็นอะไรที่น่าสนใจ หรืออยากให้ผม นำเสนอในเรื่องอะไรเป็นพิเศษเพื่อนๆก็ พูดคุยมาได้นะครับท้ายคลิป จะดูจะตอบ ให้มากที่สุดนะครับเพื่อนๆ สำหรับวันนี้ ขอลาเพื่อนไปก่อนครับเดี๋ยวหาดูงูก่อนว่ามันอยู่ไหน <laughs> สำหรับวันนี้สวัสดีครับเพื่อนๆครับ